ครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมเบนเนเวอร์ตีนครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับซึ่งสร้างเองโอ้ สวยงามเหลือเกิน ไม่คิดเข้าข้างตัวเองนะเนี่ย เอออย่างแรกก็ ไม่รู้จะแนะนำอะไรเปิด โอ พี แล้วก็ให้ดูเซิร์ฟกันก็มีคนมาโพสต์ว่าเอออยากเห็นพี่เล่น Minecraft โอ้โหกว่าพี่จะสร้างเซิร์ฟเสร็จนี่นานนะเนี่ยนานนะเนี่ย <laughs> นี่ซีเรียสแล้วเนี่ย โอ้ทำตั้งแต่เช้าอ่ะเพิ่งเสร็จเนี่ยโดยผม เปิดเซิร์ฟจุคนได้ประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับก็ นี่ครับห้องมีสี่ห้องครับถ้าคนมาก็ไม่น่าจะมาเยอะอะไรมากหรอกผมก็เลยสร้างไว้แค่นี้โดยห้องแต่คนก็อาจจะเหมือนกันครับเป็นแบบนี้ซึ่งมีพื้นที่ข้างหลังไว้ให้ เล่นอะไรก็ได้ครับจะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เลี้ยงควายอะไรก็ได้ครับ นี่ครับก็คล้ายๆกันหมดนั่นแหละครับดูเนี่ยเออคล้ายๆกัน คล้ายๆกันนะครับ โดยที่ผมแตกต่างจากคนอื่นก็คือผมเอาที่ยิงมาเป็น กล่องเก็บสมบัตินะครับถามว่าทำไมครับไม่รู้ครับตอนนั้นหาไม่เจอ แล้วก็นี่ครับบ้านแอดมินหรือผมเองเบสเนี่ยมีอะไรก็มาหากันในนี้ได้ครับ จะมาโดยธงโดยเทมก็แล้วแต่ครับผมเสกได้ผมเป็น โอ พี โดยเซิร์ฟนี้ไม่น่าจะเขียวที่ เมื่อเพชรอะไรหรอกครับก็ดูเลยเพชรก็อยู่นี่หมดแล้ว ขุดได้เลยอยากได้ตังค์ใช่ไหมขุดบ้านตัวเองไปขาย เออก็ แนะนำอีกที่หนึ่งที่แสนจะภาคภูมิใจบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เอ๊ะไม่ใช่ ที่ทิ้งขยะ แบบเราไม่อยากได้เราก็โยนลงไปโยนลงไป แล้วก็รอดูผลงาน เอาเอาได้ชุดมาได้ไงวะ เอาอยู่ไหนอะ เอามันไม่หล่นนะ นี่ครับก็โยนลงไป แล้วก็จมลงลาวาหายไปกับตาโดยเมืองผมก็จะเป็นเมืองเล็กๆแค่นี้ครับไม่มีทางเข้า เออ ยังไงดีวะเพราะไม่อยากให้ creeper มันเข้ามาเผื่อคนเปิดแล้วลืมปิดประตูก็ มาเดี๋ยวผมจะ ให้รหัส ไอ ดี Hamachi ไปนะครับอยากเล่นก็บอกผมได้ในเพจเลยนะครับก็ขอบคุณทุกวิวทุกไลค์ทุก subscribe ด้วยครับผมครับ